ดาร์วิน นูนเญซดีลเริ่มร้อนแล้วลิเวอร์พูลนาโปลีเปิดโต๊ะเจรจาครั้งแรกหงพร้อมปล่อยจำนวน 12 ล้านปอนด์บวก add-on นะ เอาละยังไงเมื่อกัตตูโซและเคียซ่าต้องลงเล่นเพื่อที่จะเปิดทางคืนทัพอาโซรี่ให้จงได้ คอนซ่าลาลิเวอร์พูล จริงโรมาโน่คอนเฟิร์มเตรียมจะซบเลเวอร์คูเซ่นค่าตัวเฉียด 1,500 ล้านบาทเลยทีเดียว เอาละยังไงลิเวอร์พูลใกล้ปิดดีลเกอร์เคสได้บทสรุปค่าตัวไม่แพงเสริมแบ็กซ้ายแทนที่ปรโบนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้หน้าของทางฝั่งรายงานข่าวล่าสุดจากแหล่งข่าวใกล้ชิดในอังกฤษและก็อิตาลียืนยันตรงกันเลยนะว่าลิเวอร์พูลและนาโปลีเองได้เริ่มต้นการเจรจาโดยตรงครั้งแรกอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการย้ายทีมของกองหน้าชาวอุรุกวัย ดาร์วิน นูนเญซ หลังแข้งวัยชาติรายนี้ตกเป็นเป้าหมายของยอดทีมจากเซเรียอาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยแหล่งข่าวเองก็ระบุอีกนะว่าลิเวอร์พูลเปิดกว้างในการเจรจาและก็พร้อมจะพิจารณาในการปล่อยตัวนูเยสที่ราคา 12 ล้านปอนด์บวก add-on โบนัสตามเงื่อนไขผลงานขณะที่นาโปลีเองก็ได้ยื่นข้อเสนอเริ่มต้นอยู่ที่ 37 ล้านปอนด์ไปแล้วและยังคงพยายามที่จะเร่งการเจรจาให้ปิดดีลให้ได้โดยไวที่สุดนาโปลีต้องการที่จะบรรลุข้อตกลงทันทีเพื่อจะหลีกเลี่ยงการแทรกแซงนะฮะจากสโมสรอื่นๆในยุโรปโดยเฉพาะทีมจากพรีเมียร์ลีกและก็ลาลิก้าที่เริ่มจับตาดูสถานการณ์ในครั้งนี้เช่นเดียวกัน นูเยสที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าในปี 2022 ด้วยค่าตัวรวมกันแล้วกว่า 85 ล้านปอนด์ add-on ยังคงมีสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลถึงปี 2028 แต่ฟอร์มโดยรวมในฤดูกาลที่ผ่านมาไม่สม่ำเสมอแม้จะมีจังหวะวูบวาบและก็พละกำลังที่น่ากลัวแต่การจบสกอร์และก็การปรับตัวภายใต้ระบบของเจเก้นคล็อปรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของโค้ชใหม่ ทำให้สโมสรนั้นเริ่มเปิดทางสำหรับการขายทันทีสำหรับหน้าของฝั่งนาโปลีการเดินหน้าในการล่าดาวยิงรายนี้เกิดขึ้นภายใต้ยุคของกุนซือใหม่อันโตนิโอคอนเต้ที่ต้องการจะสร้างแนวรุกให้กับทางทีมใหม่นะฮะโดยวิกเตอร์โอซิเมนซึ่งเตรียมจะย้ายออกในช่วงซัมเมอร์นี้ หากดีลนี้สำเร็จจริงจะถือเป็นการปิดฉากหนึ่งในดีลระดับบิ๊กของทีมที่เต็มไปด้วยความคาดหวังตั้งแต่วันแรกและอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของนูเยสในเวทียุโรปภายใต้ระบบนะฮะ ของคอนเต้ที่เหมาะกับสไตล์เพรสชิ่งและก็พละกำลังของเขาในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เอาละยังไงเมื่องานนี้หน้าของเจนาโร กาตูโซกุนซือคนใหม่ของทีมชาติอิตาลีแนะนำให้เฟเดริโก เคียซ่าปีกตัวสำรองลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องหาโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าจะเป็นใบเบิกทางในการพาตนเองกลับคืนสู่ทัพอาโซรี่กันอีกครั้งโดยก่อนหน้านี้ทางด้านของฝั่งลูเซโน สปาเลติอดีตเฮดโค้ชทีมชาติอิตาลีก็เคยนะฮะแนะนำเคียซ่าในครั้งนี้และก็จำเป็นจะต้องย้าย ทีมเพื่อรักษาเส้นทางอาชีพของตนเองหลังจากที่ตกเป็นตัวสำรองมาตลอดนับตั้งแต่ที่ย้ายจากคณะของฝั่งจูเวนตุสไปเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามล่าสุดนั้นกาตูโซมองว่าเคียซ่าต้องลงเล่นอย่างสม่ำเสมอโดยที่เขาระบุเลยนะว่าในช่วงที่ผมได้โทรหาผู้เล่น 35 คนผมคุยกับทุกคนแม้แต่เคียซ่าผมก็บอกให้เขาลงเล่นอย่างสม่ำเสมอพวกเขาคือผู้เล่นที่เคยหลุดจากทีมไปแล้วแต่สามารถกลับมาช่วยเหลือทีมได้ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณทำผลงานได้ดีประตูของทีมชาติก็จะเปิดออกทันทีปัจจุบันดาวเตะวัย 10 ปีรายนี้ตกเป็นข่าวเตรียมที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลและก็กำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั่วทั้งยุโรปอาทิเช่นเบซิตัส เอซีมิลาน นาโปลีโดยหงแดงก็พร้อมจะปล่อยตัวไปในราคาอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านปอนด์นะ สำหรับเกียร์ซ่าลงเล่นตัวจริงเพียงแค่ 4 เกมในฤดูกาลแรกที่ลิเวอร์พูลโดยเป็นตัวสำรองอีก 10 นัดและก็ยังคงไม่ได้ติดทีมชาติอิตาลี เลยสักครั้งในศึกยูโร 2024 ในครั้งนี้ อารันยังไงจาเรลคอนซ่ากองหลังดาวรุ่งลิเวอร์พูลตกลงนะฮะด้วยวาจาเตรียมจะย้ายซบไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตามการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนค่าตัวราวอยู่ที่ประมาณ 30 ถึง 40 ล้านปอนด์โดยที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับดีลของเวียดที่หงแดงกำลังจะคว้าตัวจากทีมเดียวกันในครั้งนี้ที่ซ้ำไปนะ โดยเด็กปั้นของลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวส่อจะทะลุทิ้งนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับทางด้านของฮาร์วีย์ เอลเลียตต์เนื่องจากว่าอาร์เน่ สล็อตกุนซือชาวดัตช์เองก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าไว้เนื้อเชื่อใจฝีเท้าของทั้งสองสักเท่าไหร่นักโดยในรายของเซนเตอร์ฮาฟในวัย 22 ปี ได้รับความสนใจจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่มีทางด้านของทางฝั่งเอริกเทนฮากอดีตนายใหญ่แมนยูเป็นโค้ชคนใหม่ในครั้งนี้เพิ่มเติม หลังเปิดปากเมื่อไม่นานมานี้แสดงท่าทีว่าพร้อมจะอำลาแอนฟิลด์เพื่อที่จะยกระดับฝีเท้าของตนเองล่าสุดเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนโรมาโน่นักข่าวคนดังเปิดเผยว่าคอนซ่าตอบตกลงด้วยวาจากับทีมห้างขายยาแล้วว่าเขาจะย้ายไปค้าเกียรติกับทีมไบอารีนาโดยโรมาโน่เสริมด้วยนะว่าการคว้าตัวในการย้ายทีมของดาวยิงอังกฤษน่าจะอยู่ที่หลักประมาณ 30 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 1,320 ล้านบาทบวกกับ add-on ขณะเดียวกันไรอัน โทมัสนักข่าวของสกายสปอร์ตเปิดเผยว่าเลเวอร์คูเซ่นเจรจากับคอนซ่าได้อย่างราบรื่นโดยหงแดงก็หวังจะได้ค่าตัวเขาอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์หรือราว 1,760 ล้านบาทแต่ยังคงไม่ใช่ตัวเลขที่เป็นทางการในครั้งนี้สักเท่าไหร่นัก เลเวอร์คูเซ่นเองเจรจากับจาเรลคอนซ่าได้อย่างรุกหน้านะฮะคาดกันว่าคว้าตัวนั้นจะคว้าตัวใกล้ล่วงลิเวอร์พูลต้องการอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์แต่ก็ยังคงไม่ใช่ตัวเลขสุดท้ายที่โทมัสได้โพสต์ลงในทวิตเตอร์ส่วนด้านเดวิดเออร์สตินนักข่าวจากทางด้านของ The Atlantic ระบุเลยนะว่าเลเวอร์คูเซ่นยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอมาหาลิเวอร์พูลแต่การเจรจากันนั้นก็ไร้อุปสรรคและก็น่าจะตกลงซื้อขายนักเตะได้ในราคา 40 ล้านยูโรหรือราว 1,440 ล้านบาทหรือราวประมาณ 34 ล้านปอนด์ประมาณ 1,496 ล้านบาท ขณะที่คอนซ่ายังคงไม่ได้เจรจาสัญญากับทีมห้างขายยา เนื่องจากว่าเขาเองนั้นอยู่ในช่วงลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุด U21 ปีทำศึกแชมป์ยูโรที่สโลวาเกียทั้งนี้คอนซ่าเพิ่งจะต่อสัญญา 5 ปีกับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงเดือนตุลาคม แต่ว่าการรายงานข่าวเปิดเผยว่าดีลของเขากับเลเวอร์คูเซ่นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวพันกันกับดีลที่เบรดแม็กชีนจ่อเซ็นสัญญากับฟลอเรียนเวียตสตาร์ดังของห้างขายยา ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ขายเจเรมี่ฟิมปงดาวเตะชาวดัตช์ให้กับทีมแชมป์ลีกเมืองผู้ดีในครั้งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย หากยังไงลิเวอร์พูลจะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีนจากบอร์นมัธด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์เตรียมแทนที่แอนดี้โรเบิร์ตสันที่มีข่าวในการย้ายทีมในช่วงเสมอนี้โดยลิเวอร์พูลใกล้จะได้ตัวมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายดาวรุ่งจากบอร์นมัธเต็มฉีดแล้ว หลังทั้งสองสโมสรเห็นพ้องต้องกันสำหรับค่าตัวของนักเตะจำนวนกว่า 40 ล้านปอนด์หรือราว 1,760 ล้านบาท โดยหงแดงเองก็พยายามที่จะเสริมทัพผู้เล่นเพื่อที่จะ ยกระดับขุมกำลังให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นสำหรับการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2025 โดยที่ตอนนี้พวกเขาก็ได้เจเรมี่ฟิมปงมาร่วมทีมแล้ว และก็ใกล้ชิดตัวฟลอเรียนเวียตเพลย์เมเกอร์ชาวเยอรมันจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัว 116 ล้านปอนด์หรือราว 5,104 ล้านบาท โดยสำหรับตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังจะมีสมาชิกใหม่นั่นก็คือเคอร์เคชหลังบรูอิสติลนักข่าวดังเดลี่เมลสื่อชั้นนำในอังกฤษรายงานข่าวนะว่าบอร์นมัธกับหงแดงลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงเรื่องของค่าตัวกับแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีนในครั้งนี้ได้ไปที่เรียบร้อยแล้ว โดยตัวเลขนั้นอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์ไม่ใช่ 45 ล้านปอนด์หรือราว 1,980 ล้านบาท ตามที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้นั่นเองนะ โดยริชาร์ดฮิลนะครับผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลมีสายสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมกับทางของทางฝั่งบอร์นมัธตั้งแต่ตอนที่อำลาถิ่นไวทาลิตี้สเตเดียมเมื่อปีที่แล้ว และก็เข้าใจนะว่าการบรรลุข้อตกลงในการย้ายตัวของเคอร์เคสตั้งแต่เมื่อช่วง 6 สัปดาห์ก่อน โดยบอร์นมัธและก็ไซมอนฟรานซิสก็หัวหน้าฝ่ายการซื้อขายนักเตะยืนกรานว่าพวกเขาต้องการค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 45 ล้านปอนด์แต่ว่าตอนนี้มีการตกลงกันแล้วว่าจะลดค่าตัวลงมาเหลือ 40 ล้านปอนด์โดยที่เหลือเพียงแค่รายละเอียดปลีกย่อยในครั้งนี้เท่านั้นเพื่อทำให้ข้อตกลงสมบูรณ์แบบ โดยทั้งนี้ลิเวอร์พูลเองก็อยากได้ตัวเคอร์เคสเข้ามาแทนที่แอนดี้โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายชาวสกอตที่ฟอร์มหลุดในช่วงที่ผ่านมา แถมยังมีข่าวนะว่าจะย้ายทีมโดยที่มีอาร์เตโกมาดริดแสดงความสนใจอยากได้ตัวไปเสริมทัพในครั้งนี้อย่างยิ่งเลยก็ว่าได้ และข่าวที่คุณในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ